สมรสเนอ16 เล่มคนละเล่มละเล่มละเล่มกำนันเป็นเก้า กำนันเป็นเก้า จนครบเนอ16 คนเนอ เลี้ยงกันกำนันนับไว้ผู้จารนับไว้ นับไป16 คน ก็ไป อยู่หน้าพระ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เพจหลักสันเฉพาะกู่ช้างกู่ม้า
เตียนโสรสยานนี่หมายถึงเตียน ยาน16ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อไปนี้ก็จะได้จุดเตียนโลกุตระ ทั้งเก้า เตียนสูง เตียน โลกุตระธรรมเก้านี่ก็หมายถึง พระโสดาหนึ่ง โสดาปัตติมรรคหนึ่งโสดาปัตติผลสอง สกิทาคามิมรรค สามสกิทาคามิผลสี่ อนาคามิมรรคห้าอนาคามิผลหก อรหันตมรรคเจ็ด อรหันตผลแปดก็จะได้โลกุตระเป็นเก้า อันนี้ตามลัทธิโบราณประเพณีเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปนี่เตียนบาทน้ำมนต์ เตียนบาทน้ำมนต์ 1 ผู้จารแดง 2 กำนันสุเทพ 3 สนั่นโพธา แล้วก็ 4 นายยุทธนา แปะแก้ว จุดเตียนบาทน้ำมนต์ 4 เล่ม เข้ามาทางในราชวัตร พระสงฆ์ทางนั้นตุลุงปันเตรียมสวด จุฑาคาถาพุทธาภิเษกเด้อ
พุทโธสัพพัญญูต
เดี๋ยว ลุง เดี๋ยวกัน
ญาโณ
ลุงเดี๋ยวกันยังไม่จุดเตียนพุทธาภิเษกเลย เดี๋ยวกัน ใจเย็นๆเดี๋ยวนิมนต์ครูบาบันโมง เป็นองค์จุดเตียนพุทธาภิเษก ทำได้ นิมนต์ครูบา ไปทางหน้า ติดเตียนพุทธาภิเษก มากำนี่ออกครูบาออกไป หมุนครูบา หมุนครูบาตามพุทธาภิเษก ทางหน้า จุดเตียน มากำครูบา กำครูบา นี่ก็เก้า เดี๋ยวครูบา ตีก้องตีกองเด้อ มีกล้องของก็เดี๋ยวจุดทาพุทธาภิเษกก่อน ตีกล้องเตรียมกล้องเตรียมกองไว้ทั้งลุ่มไอ้ระฆังหลวง ไอ้อยู่ทั้งลุ่มระฆังหลวง
ที่มีไผเนี่ยในเกียมนี่ฮะ มันก็จะเกียมอ่ะ
ไผ่มีระฆังนี่วะ ฮะ ตีเลยตีเลย นิมนต์สวดจะพุทธาภิเษกเด้อ
พุทโธสัพพัญญูตญาโณธัมโมโลกุตตโรวโร สังโฆมัคคะป ระโต จะ อิจเจตัง รัตนะตะยัง เอตัสสะ อานุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัททวา อันตรายา จะ นัสสันตุ สัพพะโสตถี ภะวันตุ เต
ต่อไปนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้สวดมนต์ตาม เพื่อจะได้เริ่มทำพิธีพุทธาภิเษก ณ โอกาสบัดนี้ จะได้อัญเชิญเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลาย ได้มาภัตตานุโมทนาในบุญ ที่จะได้ทำมังคลกรรมพุทธาภิเษกในวันนี้ สักเก กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะกะหะเน คาลามะวัตถุมหิ เขเต ภุมมะทัตตะโย จตุโลกปาลราชา อินโท เวสสุวรรณราชา อริยเมตไตโย โพธิสัตตา วะกาต พุทธนากัลยาณา จะ สัมมาทิฏฐิ เยวะ พุทเธ ปะสันนา ธัมเม ปะสันนา สังเฆ ปะสันนา พุทเธ สะกะระวา ธัมเม สะกะระวา สังเฆ สะกะระวา อิโต ฐานะโต ยาวะ ปะรัมปะรา อิมัสมิงสุ จักกะวาเลสุ เทวตา ยัง มุนีวะระจานัง สาธโว เม สุนันตุ ภนโต เตวะสังฆาโย ฟังลาภู อุ เทพเต้าตังหลาย อันสถิตมาอยู่ในสักกังโลกังตังมวลบัดนี้ ถึงอาสมัยการอันตะวันได้รับเหลี่ยมผู้ดอย ผู้ข้าน้อยจักได้ทำมังคลกรรม พุทธาภิเษก ละอัน วิเศษล้ำเลิศขออังกาศอาราธนาเหล่าเทวบุตรเทวดาเมตตาสตุโลกปลราชาตังสี่ ตังองค์อินทาราชเจ้าฟ้าขุนสวรรค์นี้พร้อมตังมหาพรหมา อันสถิตอยู่ในชอกามาวจรโลก พร้อมตังเทวบุตรเทวดาหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล จงได้อัญเชิญมาโมทนาสาธุการในกุศลบุญทานแห่งสมณศรัทธา มูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลาย จุวละตนตนจุวละองค์องค์ตังดวงวิญญาณแห่งแม่เจ้า จามเทวีปฐมกษัตรีเมืองนครหริภุญชัยแก้วกว้างอันนำศาสนา มาถาปนาตั้งไว้ในหริภุญชัยแต่เก่าก่อนเดิมมา บัดนี้จักได้อังกาศอาราธนามาร่วม โมทนาภิเษกสารูปแม่เจ้าจามเทวีอันจักได้เอา สารูปแม่เจ้าจามเทวีนี้ไปตั้งไว้ณโบราณสถานกู่ช้างแห่งเมืองหริภุญชัยนคร อันเป็นที่ฝังซากช้างแต่เก่าก่อนเดิมมา มีนามชื่อว่าช้างผู้กำงาเขียววาสนั้นแต่ดีลีขออัญเชิญ เทวบุตรเทวดาอารักษ์แห่งหริภุญชัยนครนี้แต่เก่าก่อนเดิมมามีนามชื่อว่าท้าวสุริโยและเทพเตโค หารหาท้าวสงครามตนรักษายังหริภุญชัยนครพร้อมดังวิญญาณ บุรพกษัตริย์แต่เก่าก่อนแห่งนครหริภุญชัย อันใดพิลาไลไป สู่โลกนาตลอดจนถึงเทพเท้าเทวาอารักษ์แห่งหริภุญชัยนครจุแต่เก่าก่อนจุวละตนตนจุวละองค์องค์ ตั้งเต้าเขตโค งฆ์อันรักษายังศาสนา อันมีภุมมเตวดา รุกขเตวดา ปัพพตาเตวดา อากาสเตวดา ชอกามาวจรโลก ขออัญเจิญเต๊ามาปัตตาอนุโมทนาอารักษ์เสื้อวัดเสื้อวา วัดสันป่ายางหลวงแต่เก่าเดิมมา ขออังกาสอาราธนามาเสกซ้อมย้อมยศยังสารูปแห่งพุทธรูปเจ้าพิมปา องค์เก่าองค์ใหม่ องค์ใหญ่องค์น้อย และสารูปแห่งผู้ข้าอันจื่อว่านามว่าพระครูปัญญาธรรมวัฒน์ จักได้แป๋งเสกซ้อมย้อมยศเหรียญ 72 ปี๋ 6 รอบนี้มาจุจอดลอดเติงเถิงวัสนั้นแต๊ดีหลี บัดนี้ขออังกาสอาราธนาเหล่าเตวบุตรเตวดา ตั๋วหมื่นโลกธาตุตังครุฑนาคน้ำคันธะกุมภัณฑ์ยักขะ อันตพะเทปาเตพินเจ้า